มีการพูดกันมากเลยในปัจจุบันนี้เรื่องการถอนสิกขาบทอะไรแบบนี้นะครับพูดเป็นปกติเลย ถ้าเข้าใจกันว่าถอนได้อะ พระเจ้าอนุญาตไปแล้วตอนใกล้ปรินิพพาน ก็เลยจะถอนทั้งหมดเลยอะไรที่รู้สึกว่าไม่สะดวกกันนะนี่ถ้าเกิดไปคิดแบบนั้นไว้แต่แรกแล้วเนี่ยมันจะยังไงล่ะคราวนี้ ประเคนยุ่งยากเนาะไม่ต้องประเคนมันละ บวชต้องสวดกับวาจายุ่งยากมันไม่ต้องสวดก็ได้มั้งทางนั้นนะ แล้วศาสนาจะอยู่ยังไงล่ะครับแบบนี้เนี่ยศาสนาจะสืบต่อไปได้ยังไงถ้าไปหาคิดเอาเองได้ว่าอันไหนยุ่งยากก็ไม่ต้องทำ แต่คราวนี้ที่ผมเห็นปัญหาเลยนะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องการ ทำสื่อต่างๆนี่แหละครับที่ ใครก็ทำสื่อได้ โยมแปลกใจบ้างไหมดูพระพูดทำไมพูดไม่เหมือนกันนะไอ้สิ่งนี้ทำไมพระรูปนี้บอกได้ อ้าวฟังรูปนี้บอกไม่ได้ บางช่องเขาก็บอกว่ารับเงินได้เลยนะครับพูดอย่างนี้เลยพูดตรงๆออกมาเลยบางที่ก็บอกว่ารับเพื่อสงฆ์รับเพื่อส่วนรวมไม่ยึดติด เนี่ยได้ อะไรแบบเนี้ยนะหาพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วบางทีหาอ้างพุทธเจ้าเลยนะ พุทธเจ้าตรัสว่าด้วยนะ อ้างพุทธเจ้าขึ้นมาก่อนเลยซึ่งจริงๆไม่ใช่พุทธเจ้าตรัสนะครับเขาเนี่ยแหละพูดเอง เราจะทำยังไงได้ล่ะคราวนี้นะเราก็ต้อง ศึกษานะครับถึงจะรู้ว่าพุทธเจ้าตรัสจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดเราศึกษาแล้วเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ไปให้ค่า กับคำพูดที่มันไร้สาระนะครับ ปฏิญญาลัชชีสุกตาอลัชชีสุเอวังนวิชติ พหุมปีอลัชชีภาเสยะวัตานุสันทิเตนะกาละเย คำรับสารภาพกล่าวไว้ในหมู่ลัชชีก็คือผู้มีความละอาย แต่ข้อนั้นไม่มีในหมู่อลัชชี ถึงภิกษุอลัชชีจะพูดแม้มากก็พึงปรับอาบัติตามที่สอดคล้องกับความประพฤตินั่นแหละ อย่างเช่นเวลามีการสอบสวนโดยพระวินัยธรเนี่ยพระลัชชีก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ท่านทำผิดข้อนี้จริงไหมนอกผมไปพระราชวังมาไม่ใช่ผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นท่านทำผิดอาบัติข้อนี้จริงไหมผมได้ฉันปลาด้วยวันเนี้ย อะไรแบบเนี้ย ลัชชีคือผู้ไม่มีความละอาย ไม่มีความละอายคืออะไรนะครับ รู้ว่าผิดก็ยัง ละเมิดนะครับ หรือว่า ถึงแม้จะต้องไปเพราะไม่รู้ แต่ว่าก็จงใจปกปิดเอาไว้ไม่ยอมทำคืน นี่ก็เป็นลักษณะของอลัชชีใช่ไหมครับถ้าเป็นอลัชชีปุ๊บเนี่ยท่านกล่าวว่าแม้เป็นหูสูตร ก็สามารถกล่าวบิดเบือนธรรมวินัยได้เพราะเห็นแก่ลาภ นะ แต่ถ้าเกิดเป็นลัชชีภิกษุก็คือเป็นกุกุจัปปกตะเป็นผู้มักรังเกียจนะมักสงสัยในพระวินัย เป็นผู้สิกขากามะผู้ใคร่ต่อสิกขามีฉันทะในการประพฤติตามธรรมวินัยเนี่ย ท่านจะไม่กล่าวบิดเบือนธรรมวินัยในประเหตุแห่งชีวิต กล่าวตามธรรมตามวินัยเท่านั้น ฉะนั้นในคราวปฐมสังคายนาเนี่ยพระอรหันต์ทั้งหลายท่านเลยกล่าวว่า อนาคเตลัชชีละขิสติกล่าวอย่างนี้3 ครั้งนะครับ ก็คือลัชชีจึงจะรักษาศาสนาไม่ได้ ในอนาคตลัชชีจะรักษาศาสนาไม่ได้เพราะว่าคำสอนว่าไงก็ว่าไปตามนั้นนะครับ